สวัสดีค่ะ รายการจิบไปคุยไปกับกาแฟเด่นชัยนะคะ วันนี้เราก็อยากจะแนะนำให้รู้จักพระสีวลีนะเห็นทุกวัดเนี่ยมีองค์ท่านอยู่ทุกๆวัดเลยไม่เว้นแต่ละวัดเลยนะคะ
ครับ ใช่
ต้องมีทุกวัด แล้วก็ท่านเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงทุกวัดถึงต้องปั้นรูปของท่านไว้ค่ะ แล้วเราก็มักจะเห็นท่านรูปยืนด้วยค่ะ
ใช่ เราจะเห็นอย่างเราไปวัดอย่างเงี้ย เอ่อ ส่วน ส่วนหนึ่งก็จะนิยมไปกราบหลวงพ่อพระศิวลีเนาะ
ค่ะ
ที่เราเห็นตามวัดเนี่ยท่านก็จะเป็นรูปปั้นท่านยืน ยืนท่านก็จะยืนสะพายบาตรแล้วก็แบกกลด
อืม
เอาที่เราเห็นกันทั่วๆไปเลยนะ ชินตาจนชินตาแหละ แต่จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นรูปนั่ง ที่เป็นรูปปั้นที่ท่าน ท่านนั่ง ท่านนั่งเนี่ยท่านก็จะมีเหมือนจกบาตร จกบาตรแล้วก็ท่านก็จะมีกลดวางอยู่ข้างหลังเหมือนกับนั่งฉันข้าว อันนี้เราจะเห็นเป็นแบบสองแบบเนาะแต่ที่นิยมหรือว่าเห็นบ่อยๆเนี่ย
อืม ตามวัด
ตามวัดก็จะเป็นรูป รูปยืน
ยืน
รูปยืนเนาะ
สะพาย
ใช่ ทีเนี้ย เอ่อ พระศิวลีเนี่ยเรียก เอ่อ ก็คือเป็นพระสาวกองค์หนึ่ง อ่า ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่ เอ่อ เลิศทางด้านลาภ
อืม
นะ ลาภมีลาภเยอะนะ
ไม่ใช่ลาบกินกับข้าวเหนียว
<laughs> ใช่ ลาภก็ลาภเหมือนกับว่ามีคนมาถวาย มีคนมาถวายเอาข้าว
เออ
เอาอาหาร เอาทุกอย่างแหละ อยากจะทำบุญกับท่านเยอะ เนี่ย ถ้าเราสังเกตนะ ถ้าเรา เอ่อ ไป ไปที่ไหนที่แบบไปวัดอย่างเงี้ย ถ้าวัดไหนที่มี มีหลวงพ่ออะไรที่คนลาภสักการะเยอะ ก็จะแบบมีคนหลั่งไหลกันไปทำบุญ นี่แหละ อันนี้ว่าท่านว่าเรียกว่าเป็นผู้ที่มีลาภ มีลาภเยอะ แต่ทีนี้ในบรรดาพระสาวกทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลา พระสารีบุตร พระมหากัสสปะ พระอนุรุทธะอะไรต่างๆเนี่ย สู้พระศิวลีไม่ได้
ทางด้านลาบ
ใช่ทางด้านลาภเนี่ย องค์อื่นอาจจะเก่งทางด้านอื่น
อ้าวแล้วท่าน เป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงมีมีบุญบารมีทางด้านนี้
อ่าอันนี้ ก็ เดี๋ยวเราเล่าเราเล่าประวัติท่านก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเอ่อมามา
อ่า อ่าเป็นใครมาจากไหนได้ไหมอ่า
มา มาพูดในตอนท้ายว่า จะบูชาท่านยังไงเนาะอ่าก็คือประวัติท่านเนี่ย
ค่ะ
ท่านเป็น พระราชวงศ์ นะเป็นพระราชวงศ์ก็คือเป็นเจ้าชาย
เป็นเจ้าชาย
ชายเป็นเจ้าชาย ก่อนบวชนะ นะเป็นเจ้าชายคือเป็นเป็นเป็นลูกเป็นพระราชโอรส อ่าก็อยู่ในวังนั่นแหละอ่าทีนี้แต่ท่านน่ะบวชตั้งแต่เด็กเลย บวชตั้งแต่เด็กเลยคือคือพอพอเจ็ดขวบเนี่ย เจ็ดแปดขวบเนี่ยท่านก็บวชแล้ว
อืม
ทีนี้ ท่าน ด้วยความที่ท่านมีบุญมีบุญเยอะ บวชวันแรกอ่ะตอนบวชตอนบวชเนี่ยพระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์ พระโมคคัลลาเป็นเป็นผู้ที่ปลงผมให้ นะในประวัติบอกว่าขณะที่พระโมคคัลลาโกนผมอ่ะใช้มีดโกนโกนโกนผมเนี่ยท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย
อืม
นะบุญบุญท่านเยอะ
ยังไม่ได้ฟังธรรมจากใครเลย
ก็พิจารณาตรงนั้นเลย
โอ้
เออก็ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยเป็นเรียกว่าเป็นเณรน้อยๆอายุเนี่ยแหละเจ็ดแปดขวบเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์แล้วคือมันเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่เด็กๆนั้น
อืม อืม
บุญบารมีเก่าท่านมาเยอะมาก เนาะอันนี้คือในช่วงที่ท่านบวชก็คือตอนตั้งแต่เด็กเลย นะทีนี้
อ๋อ
ทีนี้ย้อนกลับไปเล่าว่าเออทำไมท่านท่านถึง
มีบุญ
มีบุญเยอะขนาดนั้น
อ่า
เออแล้วก็ทำไมพระพุทธเจ้าถึงยกย่องว่ามีลาภ เยอะที่สุด อ่า
อืม เป็นเลิศทางด้านนี้
เออแล้วก็พวกเราเองเนี่ยก็อยากจะได้บารมีของท่านด้วยนะใช่ไหม
อ่า
เออเวลาเราห้อยองค์พระพระศิวลีหรือว่าบูชาเนี่ยเราก็จะขอพร เนาะให้ได้เป็นมีลาภสักการะมีอะไรมีเงินมีทองเหมือนเหมือนท่านอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพระศรีวลี
ใช่เราก็จะปรารถนาอย่างนั้นเนาะทีนี้เราลองมาดูย้อนกลับไปดูประวัติของท่านว่าที่ท่านได้อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเกิดนะไม่ใช่ว่ามันมาลอยๆมันมีเหตุของมันมีเหตุปัจจัยมีเรื่องที่ท่านได้ทำเอาไว้
ค่ะ อืม
มันคือที่ท่านได้เนี่ยเป็นผลของบุญท่าน นะทีนี้ย้อนกลับไปเนี่ย ประวัติท่านเนี่ยน่าสนใจ
อืม
น่าสนใจมากนะเพราะว่าท่านเจอพระพุทธเจ้าในอดีตมาสองพระองค์
อืม
อ่าเจอองค์เดียวนี้ก็ว่าเก่งแล้วนะ <laughs> ก็ว่าบุญเยอะแล้วนะแต่ท่านเจอพระพุทธเจ้าในอดีตมาสองพระองค์
อ้าวในสมัยนั้น เกิดเนี่ยเอ่อเกิดสอง
คือไม่ได้ไม่ได้ว่าพร้อมกันนะ
อ๋อ
คือเว้นเว้นระยะเป็นใช่เป็นเป็นช่วงเป็นช่วงเวลา
คนละชาติ อืม
อ่าเป็นช่วงเวลาพอพระพุทธเจ้าองค์นี้มาตรัสรู้เนี่ย อ่า ท่านพระศรีวลีท่านก็ไปเกิดในสมัยนั้น พอผ่านมาอีกเป็นหลายๆกัป
อืม
พระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาตรัสรู้พระศรีวลีก็มาได้มาอีก
ได้พบเจอ
ชายได้พบอีกเพราะฉะนั้นท่านจะได้เจอพระพุทธเจ้าเนี่ยสองพระองค์ในอดีต
โอ้ได้บุญเยอะเลย
รวมกับองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านเจอมาสามพระองค์นะ
โอ้
เห็นไหมเพราะฉะนั้นบุญบารมีท่านก็ก็เยอะ
อืม อืม
ใช่ไหมเราจะขอพรเนี่ย
แถมได้ทำบุญกับแต่ละองค์ด้วยใช่ไหม
เออก็ก็ก็ใช่อ่ะทีนี้เรามาดูองค์แรกก่อนว่าท่านเจอพระพุทธเจ้าองค์แรกเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่สมัยเมื่อแสนกัปที่แล้ว
อืม
กัปหนึ่งนี่ก็เยอะนานอ่ะนะ <laughs> เกือบนับเวลาไปหลายล้านปีอ่ะ
อืม
กัปหนึ่งอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อแสนแสนกัปที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ
อืมปทุมมุตตระ
พระปทุมมุตตระ
พระพุทธเจ้าปทุมมุตตระ
ใช่ ตอนนั้นก็พระเจ้าปทุมุตตระเนี่ยก็ได้ตรัสรู้แล้วก็เผยแผ่พระศาสนาก็มีพระสาวกต่างๆเยอะแยะเลยก็คล้ายๆกับพระเจ้าเราอ่ะก็คือไปเทศต่างๆแล้วก็มีพระสาวก
อืม
พระทั้งภิกษุภิกษุณีเยอะแยะเลยใช่เหมือนกันก็ทีเนี้ย
เยอะแยะเหมือนกันอ่า
สมัยนั้นเนี่ย พระศรีวลีเนี่ยท่านเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
อืม
อ่าเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะ อ่าก็ ก็ท่านก็ศรัทธาพระพุทธเจ้าพระเจ้าปทุมุตตระ
อืม
มีอยู่วันหนึ่งก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วทีเนี้ย ในวันนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระเนี่ยท่าน แต่งตั้งพระสาวกรูปหนึ่งว่าเป็นผู้ที่มีเลิศทางด้านลาภ
อ๋อ
วันนั้นอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออคือท่านแต่งตั้งประกาศท่ามกลางสงฆ์ว่าเนี่ยเราแต่งตั้งพระภิกษุ
อ่า อ่า
ที่ชื่อว่าสุทัศนะให้เป็นผู้ที่มีเลิศทางด้านลาภอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออก็แต่งตั้งประกาศประกาศ
ประกาศในวงการสงฆ์
ใช่
อืม
ทีนี้พระเจ้าแผ่นดินซึ่งเป็นอดีตชาติของพระศิวลีเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ปลื้มใจ ก็คืออยากเป็นอย่างนี้บ้างอยากเป็นเหมือนอย่างพระสาวกองค์นี้บ้าง
อืม อ๋อ แสดงความยินดี
ใช่ก็ตั้งความหวังตั้งความปรารถนาอธิษฐาน
อืม
อ่านี่คือจุดที่มาของทำไมท่านถึงเป็นเลิศทางด้านมีลาภ
อ๋อ
เพราะท่านเห็น
คนเห็นเห็นพระที่มีลาภแล้วได้รับการแต่งตั้ง
เห็น ใช่ ใช่
ก็เลยอยากจะเจริญรอยตาม
ใช่ใช่เหมือนกับผมว่าเราอยากอยากเป็นเศรษฐีอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เห็นไอดอลใช่ไหมเออเราอยากจะเป็นอย่างนี้มั่งเออ
อ่า เออ อ่าตั้งความหวังมั่ง
หรือว่า
อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเออ
เอออะไรเงี้ยมีไอดอลนะไอดอลดวงใจทีนี้พระศิวลีก็ตอนนั้นท่านเป็นกษัตริย์เนาะท่านก็มีไอดอลในดวงใจก็คือมีนี่แหละพระ
เออ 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 พระสุทัศนะ
ศาสนานี่แหละพระสาวกองค์นั้นน่ะของพระเจ้าปทุมุตตระนั่นแหละ
อืม อ่า ค่ะ
เออท่านก็แบบอยากเป็นอย่างนี้มั่งอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้อยากอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันต้องทำด้วย ก็ทำยังไงอ่ะก็เลยคิดคิดไปคิดมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ไหนๆก็อยากจะได้อย่างนี้แล้วก็ต้องทำอย่างท่านใช่ไหมก็คือดูว่าพระสุทัศนะเนี่ยท่านทำอะไรบ้างก็คือรู้ว่าท่านมีอดีตชาติทำบุญมาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยก็เลยกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าปทุมุตตระเนี่ย มาฉันภัตตาหารพร้อมพระสงฆ์เยอะเลยมาฉันในวังทำบุญใช่ทำบุญใหญ่
อ่า เลี้ยง เลี้ยงเพล
เลี้ยงเลี้ยงเช้าเลี้ยงเพลทำทำบุญอ่ะอ่าทำบุญใช่
ทำบุญอ่า ถวายอาหาร
ใช่เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ไม่ใช่วันเดียวนะ <laughs> แต่ว่าได้ได้ถวายพระพุทธเจ้าวันเดียวนี่ก็เก่งแล้วก็ถือว่าได้บุญเยอะแล้วเนาะแต่อันนี้ถวายถึงเจ็ดวันเจ็ดวัน
อ่า เจ็ดวันพร้อมคณะสงฆ์
ไม่ใช่ถวายอาหารอย่างเดียวนะก็คือทุกอย่างเลย นิมนต์มาก็มาพระคุณเจ้ามาเท่าไหร่ก็ถวายจตุปัจจัยทุกอย่างอะทำบุญ
อืม อืม
แล้วก็เลี้ยงประชาชนในเมืองอะไรเงี้ยเจ็ดวัน เอ่อก็ถือว่าบุญใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออถือว่าบุญใหญ่มากแหละ
เอ่ออุปการะสงฆ์
ใช่นี่คือต้นต้นเหตุที่ว่าพอท่านอยากได้อย่างนี้แล้วอ่ะท่านก็ทำเหตุ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือไม่ใช่ว่าจะแบบว่าอยากได้แล้วก็อยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเออมันมีเหตุเป็นเหตุเป็นผลเนาะ
อืม อ่า
ท่านก็อ่ะพออยากได้ก็ทำยังไงก็เอาทำบุญที่ตามแบบใช่ไหมล่ะทำตามแบบพระสุทัศนะ
อืม
ใช่ไหมก็ทำถวายทานเจ็ดวันเจ็ดคืนพอจบจากนั้นแล้วเนี่ย คนก็อยากรู้สิทีเนี้ยคนว่าเฮ้ยพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยทำบุญแล้วอย่างเงี้ยปรารถนาอะไรใช่ไหมว่าชาวเมืองอ่ะถึงทำบุญใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมชาวเมืองทั้งพระทั้งอะไร
อ่า เออ
คนทั่วไปก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาถาม พระเจ้าปัทมุตตระว่า พระองค์ครับ พระมหากษัตริย์องค์เนี้ยทำบุญใหญ่ขนาดเนี้ยท่านจะได้บุญอะไร เหมือนจะอยากรู้อ่ะอานิสงส์ว่าจะไปเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า
พระเจ้าปัทมุตตระท่านก็เล็งญาณ ก็รู้ว่าพระพระเจ้าแผ่นดินองค์เนี้ยต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นพระศิวลี
อ๋อ
อ่าท่านก็เป็นพุทธพยากรณ์ ก็คือคำทำนายจากพระพุทธเจ้าเลยว่าพระมหากษัตริย์องค์เนี้ย
อืม
ทำบุญขนาดเนี้ยปรารถนาเป็นตำแหน่งเช่นเดียวกับพระสุทัศนะ ในศาสนาของเราแต่ว่าอีกโน่นเป็นแสนกัปข้างหน้า
อืม ถึงจะได้สมปรารถนา
ใช่ถึงจะมาเกิดเป็นพระสาวกของพระเจ้าพระพุทธเจ้าชื่อว่าโคดมหรือโคตมะ แล้วก็จะได้สถาปนาหรือว่ายกย่องขึ้นเป็น ผู้มีเลิศทางด้านมีลาภ
อืมทำนายไว้แล้ว
อ่านี่คือใช่ทำนายไว้เป็นพุทธพยากรณ์เมื่อแสนกัปที่แล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่วัน <laughs> ไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วจะได้พรุ่งนี้เลยนะมันมันมีเหตุมีมีมีเวลาของมันอยู่
เออ ต้องใช้
ใช
เว่ลาอยู่เหมือนกัน
ใช่หลังจากนั้นท่านหลังจากที่เสร็จจากนั้นแล้วเนี่ยท่านก็ทำบุญอะไรมาตลอดชีวิตสมัยที่เป็นสมัยพระเจ้าปทุมุตตระนั่นแหละ ก็จนกระทั่งตายจากชาตินั้นแล้วอ่ะก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ เห็นไหมขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นที่สอง
อืม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นที่สองอ่า
ใช่เป็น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 ชั้นของท้าวท้าวสักกะชั้นเดียวกับพระอินทร์
พระอินทร์อ่า
ใช่ก็อยู่ชั้นที่สองก็มีวิมานแก้ววิมานทองอะไรก็จะมีความสุขอยู่เป็นอยู่บนสวรรค์นั่นน่ะนานมากเลย จนกระทั่ง มาเรื่อยๆจนกระทั่งกลับที่ เก้าสิบเอ็ดย้อนจากนี้ไปก็คือจากนั้นแสนกลับใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มามาก็คือเป็นกลับที่สิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดก็ใกล้เข้ามาแล้ว
ค่ะ หลายคนก็ยังยังงงๆอยู่ว่าไอ้กัปกันกับอะไรเนี่ยมันมันนานแค่ไหน
ครับ คือคำว่ากัปเนี่ยมันเป็นระยะเวลานับปีไม่ถ้วน
อืมนับปีไม่ถ้วน
นับปีไม่ถ้วน ไม่ใช่ว่าหนึ่งปีสองปีล้านปี
อืม
ร้อยล้านปีอย่างเงี้ยนับนับไม่นับอย่างเงี้ยนับยากเลย นะคำว่ากัปเนี่ย
อืม
มีการเปรียบเทียบนะมีการเปรียบเทียบว่า มี มีแท่งหิน แท่งหินแท่งแท่งหินน่ะ กว้างโยชน์ยาวโยชน์สูงโยชน์โยชน์หนึ่งคือสิบหกกิโลสิบหกกิโลเมตร
อ่า
นะก็คือกว้างสิบหกยาวสิบหกสูงสิบหก ก็เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนลูกบาศก์อ่ะ
อ่า
หนึ่งโยชน์กว้างยาวสูงหนึ่งโยชน์ ไอ้แท่งหินตัวเนี้ย ทุกๆหนึ่งร้อยปีอ่ะจะมีเทวดาเอาผ้าผ้าบางๆที่เป็นผ้าทิพย์เอาผ้าบางๆเอามาเช็ด ร้อยปีมาเช็ดครั้งหนึ่ง
อืม
ร้อยปีมาเช็ดครั้งหนึ่งอีกร้อยปีมาเช็ดครั้งหนึ่งเช็ดไปเช็ดไปจนมันยุบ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 หินก้อนเนี้ยเสมอพื้น นั่นคือหนึ่งกัป
อืม
เราลองนึกดูกันแล้วกันว่าไม่ใช่หนึ่งปีเช็ดทีนะไอ้ผ้าที่มาเช็ดขนาดโต๊ะเราธรรมดาโต๊ะไม้เนี่ยเอาผ้าเช็ดทุกวันเนี่ย มันยังไม่สึกไปขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อืม
มันยังไม่ยุบลงไปจนโต๊ะขาดอ่ะ มันมันก็ยังไม่มีนะ
อืม
<laughs> ขนาดนั้นอ่ะแต่ว่า
มันนานมาก
มันนานมากอันนี้ขนาดว่าอันนี้เป็นแท่งหินนะ
เออ
หินที่มันกว่าจะขัดเนี่ยมัน
กว่าจะก่อน
ใช่กว่าจะก่อนน่ะ
อืม
แล้วนี่ขั้นว่าเอาผ้าบางๆอ่ะที่เป็นผ้าบางๆมาลูดปื๊ดเช็ดทีนึงเช็ดทีนึงแล้วสิบหกกิโลนะหนึ่งโยชน์อ่ะกว้างสูงยาวเนี่ย
เปิดเปิด เออ เออ
ร้อยปีมาเช็ดครั้งหนึ่งร้อยปีมาเช็ดครั้งหนึ่งเนี่ยผ่านไปไม่รู้กี่
กว่าจะหมดกับ
ใช่จนจนหินก้อนยุบยุบยุบสึกสึกสึกยุบลงมากร่อนลงมาจนกระทั่งเสมอพื้นน่ะนั่นแหละคือหนึ่งกัป
หนึ่งกับ
แล้วแสนกัปมันจะขนาดไหนลองนึกเอาก็แล้วกัน
อ่าก็ไปคำนวณเอาดู
ใช่ทำอย่างเงี้ยแสนครั้ง
เออคำนวณเอาดูนะคะ
เอ่อ จะกี่จะกี่ปี
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือระยะเวลาหนึ่งกัปเนาะ
เรื่องราวของ เอ่อพระศรีวลีนี่ก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เรายังจะมีต่อในในคลิปต่อๆไปนะคะ และวันนี้เราก็ขอล่ำลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ฝากกาแฟเด่นชัยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ สนับสนุนกันได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ